สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดคำทำนายดวงชะตาสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนเกิดวันเสาร์ครับว่าในเดือนสิงหาคม 2567 นี้ไพ่ของอาจารย์ปอคนเปิดดวงสำรับนี้อยากจะบอกอะไรกับคนเกิดวันเสาร์นะครับเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับไพ่ใบแรกครับเป็นตัวแทนเจ้าชะตาคนเกิดวันเสาร์นะครับไพ่ใบนี้คือไพ่6ดาบครับ ไพ่ใบนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเจ้าชะตาคนเกิดวันเสาร์นะครับนั่นก็คือในเดือนสิงหาคมนี้สถานการณ์ต่างๆในชีวิตอาจจะยังมีเรื่องให้กังวลใจ บางเรื่องอาจจะยังหาทางแก้ไขหาทางออกไม่ได้อย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจให้รอคอยสถานการณ์อย่างใจเย็นแล้วทุกอย่างจะมีทางออกเมื่อมันถึงเวลาครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่ใบถัดไปคือไพ่สี่ถ้วยนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงสถานการณ์หลายๆอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างใจเราแต่ทุกอย่างจะไม่แย่ไปสมดขอให้คนเกิดวันเสาร์นั้นมองหาด้านดีๆด้านอื่นในชีวิตที่ยังมีแล้วใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นพลังใจในการขับเคลื่อนชีวิตทุกอย่างเมื่อถึงเวลาเรานั้นจะสามารถแก้ไขหรือจะผ่านมันไปได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งสิ่งใดที่ตอนนี้ยังผ่านมันไปไม่ได้ก็อย่าไปกังวลกับมันสิ่งใดที่แก้ไขได้แล้วก็ยิ่งไม่ต้องไปกังวลใจไม่ต้องไปคิดมากกับมันนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่ใบต่อมาคือไพ่6คทาไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้นขอให้อดทนรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะครับอย่างใจเย็นแล้วคุณนั้นจะได้พบกับความสำเร็จที่ตามหาขอเพียงแต่มุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งที่คุณนั้น พยายามในช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือสิ่งใดที่มันเป็นสิ่งที่คุณนั้นต้องทำเพื่อไปถึงเป้าหมายก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจต่อไปแล้วคุณจะได้เห็นความสำเร็จ ในบั้นปลายทางของสิ่งที่คุณนั้นรอคอยนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่1ถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จที่ตามหาการได้รับการเติมเต็มความสุขความสบายใจในบั้นปลายทางครับคนเกิดวันเสาร์ในเดือนสิงหาคมนี้ท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้พบความสุขความสบายใจที่ตามหาขอเพียงแต่นะครับ มีสติในการก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้เท่านั้นเองครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอเอาใจช่วยคนเกิดวันเสาร์นะครับใครที่กำลังเจอความทุกข์ใจเจอปัญหาก็ขอให้ตั้งสติให้ดีทุกปัญหามีทางออกเสมอและคุณจะผ่านมันไปได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ